สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมื้อนี้เราก็จะมาทำ ซุปน่องไก่นะคะซุปน่องไก่ทานกันนะคะ ก็ขั้นตอนนะคะเมย์ก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะก็น่องไก่ประมาณ1โล1โลนะคะไม่ต้องประมาณเลยนะคะ ก็พอน้ำเดือดก็ใส่น่องไก่ลงไปนะคะ เคี่ยวให้ได้ที่นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ เกลือนะคะเกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ใครจะใส่ขนอไก่ก็ได้นะคะ แค่นี้เอง ก็เคี่ยวให้ได้ที่นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เมย์ก็ใส่มันฝรั่งลงไปนะคะอ๋อลืมขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งนะคะใส่ส้มมะขามไปด้วยนะคะเพราะว่า ซุปก็จะออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะอ๋อเมย์ชอบทานที่บ้านชอบทานรสเปรี้ยวกันนะคะ จะช้อนทิ้งก็ได้ไม่ช้อนก็ได้นะคะส้มมะขามนะคะ มันฝรั่งจะสุกช้านิดนึงเพราะว่าซุปต้องเคี่ยวให้เละๆนะคะ ก็ใส่มันฝรั่งลงไปก่อนนะคะตอนนี้เดือดพักหนึ่งแล้วแล้วก็ เครื่องเคียงนะคะมะเขือเทศสีดาลูกใหญ่นะคะหอมนะคะหอมหอมใหญ่นะหอมหัวใหญ่แครอทนะคะแล้วก็ เห็ดหอมนะคะเมย์ก็ใช้เห็ดหอมแห้งนะคะแช่น้ำนะคะ ให้นิ่มนะคะแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งเพราะว่าดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ถ้ามันมีกองมันเราก็ช้อนนะคะค่อยๆช้อนทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เอดเมย์ก็ เดือดสักพักหนึ่งแล้วนะคะเอดเมย์ใส่มันฝรั่งไปสักพักแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะเอดเมย์ใส่ซีอิ๊วขาวไป ประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าต้มนะคะเราจะไม่ใส่เนี่ยนะคะ เครื่องเคียงเราใส่ไปเลยนะคะพร้อมๆกันเลย เราจะไม่ใส่ น้ำปลาเลยนะคะนอกจากซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้เราก็ เคี่ยวต่อแค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมาชิมรสว่าที่แอดเมย์เติมไปนะคะมัน เปรี้ยวเค็มยังไงนะคะแต่เมื่อกี้แอดเมย์ชิมแล้วว่ารสชาติดีแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการเคี่ยวนะคะ พอเคี่ยวเสร็จได้ที่ก็นี่นะคะ ผักชีโรยหน้าแค่นี้เองนะคะก็จะได้ซุปนะคะซุปหม้อใหญ่ๆไว้ทานกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวแอดเมย์จะปิดฝานิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ <laughs> เอากล้องออกห่างนิดหนึ่งนะคะ กลัวว่าจะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ กลัวจะ ร้อนนะคะกลัวความร้อนนะคะก็แอดเมย์ก็ ห่างนิดหนึ่ง ก็เคี่ยวซุปไว้ทานกับแม่นะคะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ
เปิดฝานั่นน่ะราดไปเยอะๆอีก ใช้ขันเดียวไม่สะอาด ดูด้วยดูคออ่างน้ำใสสะอาด
ถ้าเป็นสูตรของอิสลามเขาจะเคี่ยวจนแบบ มะเขือเทศเป็น เละเป็นเข้ากับน้ำเลยนะคะ น้ำซุปก็จะออกสีส้มเลยนะคะ แต่คนไทยก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะ ก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ก็จะเป็นชิ้นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นอิสลามแท้ๆซุปน่องไก่เขาก็แบบ จะเปื่อยทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ ของเอสเมย์ก็เริ่มโมโหแล้วนะคะ เริ่มโมโห น้ำนะคะ <laughs> เดือดแถบเลยนะคะ ก็ที่นี่นะคะบ้านเอสเมย์นี่ก็จะแปลกนะคะ <laughs> อันเตาแก๊สนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคะ ทางเดียวนะคะ นี่นะคะเอสเมย์ไม่ถนัดโอ้ว้าวขอวางหม้อนิดนึงนะคะ จะเดือดข้างเดียว หม้อก็เล็กนะคะ <laughs> ขี้เกียจเข้าไปเอาหม้อใหญ่นะคะ เห็ดหอม ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราก็ชิมรส สีสันน่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เคี่ยวให้เปื่อยนะคะ เคี่ยวให้เปื่อย ยิ่งเปื่อยได้ยิ่งอร่อยนะคะ น้ำซุปนะคะ ซุปจะอร่อย เดี๋ยวขอชิมน้ำนิดนึง เปรี้ยวได้แล้วนะคะ เค็มก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวก็จะมีมะเขือเทศนะคะ น้ำ จากมะเขือเทศนะคะ รสชาติเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศออกมาอีกก็ จะไม่เปรี้ยวโดนะคะ ตอนนี้เอสเมย์ก็เติมผงนัวลงไปแล้วนะคะ ก็ใครของเอสเมย์จะเป็นผงปรุงรสนะคะ คานอหรือว่ารสดีนะคะ แต่ถ้าใครชอบผงนัวหรือผงชูรสก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เอสเมย์ใส่ไปตอนต้มน้ำเอาไก่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็เดือดแล้วนะคะโมโหแล้วนะคะ <laughs> แค่นี้เองนะคะ ชิมรสแล้ว เพราะว่าเอสเมย์ใส่เกลือไปด้วยนะคะ เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะก็รู้สึกได้ที่เลยนะคะ เปรี้ยวก็น้ำเปรี้ยวจากมะขามออกมาแล้ว ตอนนี้รอเคี่ยวให้เปื่อยอย่างเดียวเพื่อนๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เดือดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วขั้นตอนที่เหลือคือเคี่ยวให้เปื่อยอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆค่ะ ชิมรสก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ ยังไงบ้างคะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ ซุปของเอสเมย์ รับประทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็เคี่ยวให้เปื่อยเคี่ยวให้เปื่อยแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรแล้ว โป๊เปล่าน่ะ
ฮะ
บอกโป๊หรือเปล่ามีคนมา
เยี่ยวไม่โป๊
กุญแจหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้สิ
ยินเสียงเรียก
มาแต่เช้าเลยไง
อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะคลิปจะได้ไม่ยาวมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะก็เคี่ยวต่อแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะแค่นี้ซุปของเอสเมย์ก็อร่อยน่ารับประทานแล้วนะคะขั้นตอนที่เหลือเราก็แค่นี่นะคะใส่ลงไป เมย์เคี่ยวไปเลยดีกว่านะคะแค่นี้เองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะซุปของเอสเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเอสเมย์ด้วยนะคะสำหรับต้มซุปน่องไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายจ้า